สวัสดีค่ะ เมเม่ขุนพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปบทสวดมนต์ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะ วันนี้เมย์ใช้ไพ่พุทธานุภาพเหมือนเดิม แล้วก็ใช้ไพ่เทพสังหรณ์ฝีมือของคนไทยทั้งสองสำรับค่ะ มาดูกันค่ะ ชาววันพฤหัสว่า ถ้าท่านใดที่ไม่มีเวลาไปไปมูที่วัดเนาะทำงานจันทร์ถึงเสาร์อย่างเงี้ยไม่มีเวลาไปมูที่วัดเดินทางติดปัญหาเรื่องการเงินนะคะเราสามารถตั้งจิตเป็นกุศลสวดมนต์เจริญสติกรรมฐานที่บ้านได้นะคะวันนี้เมย์ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาววันพฤหัสเลือกไพ่พุทธานุภาพหนึ่งใบเพื่อที่จะเป็นบทสวดมนต์ที่เป็นสิริมงคลให้กับชาววันพฤหัสตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะและบทสวดของชาววันพฤหัสได้แก่ บทสวดพระพุทธเจ้าชนะมารค่ะบทสวดพระพุทธเจ้าชนะมารบทนี้นะคะเดี๋ยวท้ายคลิปเมย์จะแปะบทสวดพระพุทธเจ้าชนะมารให้เช่นเคยนะคะใครที่ติดตามก็จะทราบว่าเมย์แปะไว้ให้ทางด้าน หลังของคลิปนะคะจะได้นำไปสวดกันได้นะคะอย่างเต็มที่โอเคเดี๋ยวเมย์จะอ่านให้ฟังสักหนึ่งครั้งนะคะอ่านให้ฟังหนึ่งครั้งบทสวดพระพุทธเจ้าชนะมารค่ะเมื่อท่านตั้งนะโมสามจบแล้ว ให้สวดบทดังนี้สามจบค่ะ ปัญจมาเรชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธัมมจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลังสวดตรงนี้สามจบนะคะอ่ะบทสวดพระพุทธเจ้าชนะมารเป็นสิ่งที่ <laughs> สูงสุดคนเกิดวันพฤหัสคุณมีมารมาผจญเหรอคะช่วงนี้ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าหลังจากสวดบทนี้แล้วนะคะอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาคุ้มครองหรือว่าอวยพรในเรื่องใดบ้างนะคะคนเกิดวันพฤหัสถ้าท่านใดที่ไม่ได้ประสบไม่ได้ประสบเรื่องของปัญหาอุปสรรคอะไรใดๆก็แล้วแต่ก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาอยู่แล้วนะคะเป็นการเจริญสติภาวนาอยู่แล้วก็มีเรื่องดีๆเข้ามาอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าอ่าอ่าท่านอาจจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอาจจะมาช่วยนะคะช่วยอำนวยพรในเรื่องที่ดีส่วนเรื่องไม่ดีเนี่ยก็อาจจะปัดเป่าออกไปเพราะฉะนั้นใครที่ชีวิตราบรื่นอยู่แล้วก็รับแต่สิ่งดีๆนะคะอืมแต่ใบใบแรกขึ้นมาค่อนข้างดีค่ะท่านเปิดทางให้ไม่ว่าจะทำอะไรคุณก็คนเกิดวันพฤหัสก็จะได้รับชื่อเสียงได้รับการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่ใหญ่โตนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ย อะไรที่เป็นอุปสรรค อะไรที่มันแบบว่าอึดอัดขัดใจนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนน่ะ มันก็จะจบลง มันจะจบลงนะคะ คุณจะ เอ่อ มีกินมีใช้ ไม่ขาดมือนะคะ เรียกได้ว่าถ้าท่านใดที่ เอ่อ ที่รู้สึก เอ่อ ฝืดเคืองนะคะ รู้สึกฝืดเคืองหรืออะไรก็แล้วแต่ การเงิน การเงินไม่คล่องตัวหรืออะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวสวดบทพระพุทธเจ้าชนะมารแล้วจะมาอวยชัยให้โชคให้คุณเนี่ยมีเงินทองไหลมาเทมามากขึ้น เอาคุณดูสินะคะ ใบแรกไพ่ใบแรกที่มาเนี่ยไพ่เล่นใหญ่ไฟกระพริบ ใบที่สองเนี่ยพอดีมีสุขและใบที่สามไหลมาเทมา แสดงว่า เรื่องแรกเลยเนี่ยที่คนวันพฤหัสจะได้รับหลังจากที่สวดบทพระพุทธเจ้าชนะมารเนี่ยก็คือดวงเนี่ยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางและให้ดวงของคุณเนี่ยกระทำการใดสิ่งใดก็แล้วแต่เนี่ยเรียกได้ว่าปังนะคะ เป๊ะปัง หมายความว่าในช่วงที่ทำเนี่ยก็ดวงเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้คุณเนี่ยได้รับชื่อเสียงให้คุณเนี่ยได้รับความชื่นชมยินดีกับคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นใครที่จะทำกิจการใหม่เริ่มต้นงานใหม่นะคะ จบงานเก่าจบเรื่องอดีต จบอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น ที่เป็นการเริ่มต้นใหม่จะค่อนข้างดีนะคะ มีโอกาสที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเปิดทางนะคะ เมื่อสวดบทนี้แล้วก็จะยิ่งแบบว่าได้รับชื่อเสียงนะคะ ได้รับเงินทองอีกด้วยไหลมาเทมาทำกิจการค้าขายอะไรก็ประสบความสำเร็จ คุณดูสิ รวย รวยจะไม่รู้จะรวยยังไงนะคะ มันขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะคะ แต่เชื่อได้เลยว่าอะไรที่คุณรู้สึกว่าแบบ เออ เอ่อ เรียกได้ว่าอาจจะช่วงไหนที่ฝืดเคืองนะคะ หรือที่ผ่านมาฝืดเคืองนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน บทสวดบทนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอวยพรให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของเงินทองมากขึ้นนะคะ แต่คุณก็จะใช้เงินแบบมีสติสัมปชัญญะเช่นเดียวกัน คุณจะกินอยู่อย่าง อย่าง พอดีมีสุขเนี่ยไพ่ขึ้นมา คือคุณจะมีสติในการที่ใช้เงินเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเรื่องดีๆเนี่ยมาแน่นอน เรื่องดีๆเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางแล้วนะคะ มีความประสบความสำเร็จในการเปิดตัว เปิดกิจการร้านใหม่ ทำงานใหม่นะคะ ไปพบลูกคงลูกค้าก็ให้การต้อนรับแบบนี้เป็นต้นนะคะ อะไรที่เป็นเรื่องที่ไม่ดี อะไรที่เป็นเรื่องที่เป็นอุปสรรคนะคะ บทสวดบทนี้พระพุทธเจ้าชนะมารจะป้องกันภัย ป้องกันภัยให้สิ่งที่ไม่ดีนะมันจบลงนะคะ คนเกิดวันพฤหัสที่ เอ่อ ที่ เรียกได้ว่าอาจจะบางท่านนะ หมายถึงอาจจะแบบว่าอาจจะวนไปในธุรกิจสีเทาหรือว่าอาจจะกำลังดำเนินไปยังซึ่งน้อยน้อยมากๆ เพราะว่าพื้นฐานของคนเกิดวันพฤหัสเนี่ย จริงๆวันพฤหัสเป็นวันของครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นพื้นฐานคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยมักจะเป็นคนที่รักษาศีลทานภาวนาได้ดี นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่ถ้าเกิดว่ามีคนมาชวนคุณนะคะ มีคนมาชวนคุณในเรื่องของแบบอะไรที่มันเป็นสีเทาเนี่ยนะคะ สวดบทนี้แล้วเนี่ยคนพวกนี้จะไม่สามารถมาชักชวนหรือว่าไม่สามารถใช้คำพูดคำจาที่มันแบบเป็นการทำให้คุณเนี่ยเข้าไปอยู่ในวังวนของสิ่งที่ไม่ดีได้ อย่างเช่นธุรกิจดำไปเลยมืดดำไปเลยธุรกิจสีเทาอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะป้องกันนะคะ ให้คุณมีสติสัมปชัญญะมากขึ้น ไม่หลงเพลินกับชีวิตนะคะ แล้วก็ไม่หลงไปกับอะไรที่มันได้มาง่ายเกินไปแต่สุ่มเสี่ยงกับการที่ได้รับปัญหาในภายภาคหน้า ก็จะมาป้องกันบุคคลที่ ไม่จริงใจกับคุณนะคะ บุคคลที่ต้องจะเอาผลประโยชน์จากคุณหรือว่า จ้องที่จะทำร้ายคุณลับหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมาป้องกันในเรื่องนั้นไม่ให้เข้ามากล้ำกลายนะคะ ป้องกันให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยแผ่วลงนะคะ ไม่แสดงอำนาจอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชใดๆก็ได้แต่เฝ้ามองทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นบทสวดพระพุทธเจ้าชนะมารสำหรับคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยเรื่องปังเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านช่วยเปิดทางทำอะไรก็ประสบความสำเร็จย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อสวดบทพระพุทธเจ้าชนะมารประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ ไพ่ขึ้นแบบดีมากเลย <laughs> เงินทองไหลมาเทมานะคะ แล้วนอกจากไหลเงินทองไหลมาเทมาแล้วเนี่ยก็ยังมีสติสัมปชัญญะในการใช้เงินที่ดีมากอีกด้วย เพราะฉะนั้นชาววันพฤหัสเนี่ยถือได้ว่าเมื่อสวดบทนี้แล้วเนี่ย ยังได้รับคำอวยพร แล้วก็ยังได้รับการป้องกันภัยในเรื่องของสิ่งไม่ดีต่างๆที่อาจจะเข้ามาทำให้คุณเขวได้นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ เพราะฉะนั้น ใครที่กำลังเริ่มธุรกิจใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ได้งานใหม่ เจอ เอ่อ เจอลูกค้ารายใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางนะคะ อะไรที่เป็นเรื่องไม่ดีก็จะจบลง อะไรที่เป็นอุปสรรคอันตรายคนที่คิดจะทำร้ายคุณข้างหลังคนที่แอบมีความลับกับคุณนะคะ แอบมี มีแบบว่า something wrong อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบจะมามีผลกระทบกับคุณในภายภาคหน้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาช่วยป้องกันมากขึ้นนะคะ โอเค ก็ขอให้คนเกิดวันพฤหัสนะคะ ตั้งจิตตั้งใจสวดบทพระพุทธเจ้าชนะมารนี้ และประสบความสำเร็จ อีกทั้งป้องกันพยานอันตรายอย่างที่ไพ่ขึ้นมาแนะนำแบบนี้เลยนะคะ โชคดีค่ะ คนเกิดวันพฤหัส สวัสดีค่ะ